วัดนี้วันที่15มิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นวันที่4/6ที่ข้าพเจ้านางนาวรัตนคามขอสวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจารย์าบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอน หนึ่งบทกลาบพระตนรัดอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระกวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตพระควตาธรมโมธรรมังนัมัสสามิสุปฏิปันโนพระคววตสาวกสังโฆสังฆนมามิสองบทบูชาพระภัยลีพิน่าอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิลังปริณิพุทโผคุณีหิธรมาโนทธานิปารมีหิจติสติยาวชีวังอหังพุทธังธรรมังสังฆสารนังขโตปูเชมิลัตนตตยังธรรมังเจรามิโสตินา 3บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลโสอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธมัมมุนิราชาสาัสุนันตุสัคขโมกทางสัเกเกคาเมจารูเปคิริศิขรตะเตจันตลิเขวิมาเนติเปลเถจคาเมตารู้ว่านัาเนเคหาวัตถุมหิตเกเตภูม,มาจายันตุเทวาชาลธารวิสเมยักขาคันทัพ,พนาคาติตาทันตาสันติเกยังมุนีวราวัจานางสาธบูเมสุนันตุ ธรรมสาวนักราโรอายันพัทันตาธรรมสาวนักราโรอายันพัทันตาธรรมสาวนักราโรอายันพัทันตาสี่บทสวดปุพพะพาคณมการนโมตัสสะพระควะโตัะรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระควะโตัะรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระควะโตัะรหะโตสัมมาสัมพุทธัะห้าบทสวดไดสละนคมณนปาตะพุทธังสละนังขจามิธรรมังสละนังขจามิสังฆังสละนังขจามิ ทุติยมปีพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยมปีธรรมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปีสังคังสารนังคัจฉามิตติยัมปีพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปีธรรมังสารนังค <PO> ัจฉามิตติยัมปีสังคังสารนังคัจฉามิหกบทสวดสัจจริยาคาถานัตถิเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวรังเอตินะสัจจวัชชนะสุทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญธรรมโมเมสารนังวรังเอตินะสัจจวัชชนะสุทิเมโหตุสัพพทา นาถิมีสารนังอัญยางสังโฆมีสารนังวรางอิตินะสัจวชีนะสุติเมโหตุสพพทาเกตบทสวดติรัตนประชามคาถาพุทธังนเมรัตนพภูตตศิลจิตตังธรรมังนเมรัตนาภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนเมรัตนาภูตสุสีลทิฏฐิเอตังนเมติรัตนารัตนตยวหังสัมมาสมโสลิตตวัตถุวิเศษสภูตัง อันโยยายุตตะคุณโยขวศัพป,ปวัตตังอสุมิตายมหิปีตเทวยะถาติทันเทเอกังวินาติตรลสมส,สัมภเวนะโลเกกทาจีจัจิเลนจัปตุพูตังคัมพีระยานวิสยัางอติทุทศฐางวินยูหิปันทิตาชนีหิวินวิชญยลูปังโลกัมหิเกหิจีกถฐานจุปรับภณียางเกสันจีสุตตะทูวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวาชนะตายะสุ วิสุตตามปีสมุปัสตังมณสิสุทธปสาทฐานัางปุญญติกานามาสมุตตมะปุณณภูมงังทุขาปมุจจนมามะขุสารานางคตานางปูชาระเหุสุประมังอภิปูชเนยยางนิพานสัจจิกิริยายุปนิสยัตถังสัมมากิเลสะ มาราโสธนาสิทธิยาจะสาธูหิอัตถกุสเลหูปเสวณียางปาเนหิจาปีสาราน,าานังฆะมณียเมวะตัดสมาหิตังติระนังสารานังขาตามหาห้าล,ลตินทิวังคณะเนสูมณสมานาปูเชมัจาปีสัสตังสุปสรนณจิตตาตัฐานุปาลิยาจะ สัทธารตาจากปุญเยนะตัฏฐาสุเกเตนะสุขีพเวโมเตเชนะตัสสาจัตถาปีสุวัติโหโตุโยเจทาธรรมวินายามหิปะมาณภูโตโลกุตราพิสมโยนิย,นยตสุโพชังตัดโสปนิสยาจยายาอายมปีโหโตุวัตถุตเยปริจิตตสุปัสสะทกาโล แปดมานกกากรสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมาลาปกัตโถสามังวัพุโธสุขโตวิมุตโตมารัจาปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยางพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสานานจาวินายากันจาตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพันตรายาจาวินาสเมนตุธมมทโชโยวิยตัสสะสัตถุ ทศเสสิโลกัสสาวิสุทธิ์มักคังนิยานิโกธรรมธรัตถารีสาตาวโหสันติกรโรสุจินโนธรรมังวลันตังศิลสานาม,ามีโมหะปัทธรังอุปสัรตทาหางตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตูสัพันตรายาจวินาสเมินตูสัตธรรมเสนาสุขตานุโโยโลกัสสาปาป,ปูปากิเลสเชตาสันตุสยัมสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธรรมมังวิธิตังการโติสังฆังวรันตังศิลสานมามีพุทธานุพุธทธังสมสศิลทิถิงตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตูสพันตรายาจวินานเมนตูก้าบทสวดม,มโนกาละอัตถกคาถานโมรหัโตสัมมาสัมพุทธสสมมาเหสีนโนนโมอุตะมะธรรมมสาสสวากขาตเสเซวะเตนิทะหนโมมหาสังฆสาปิวิสุทธศิลทิทิโนนโมโอมาตตายะ รัทธสารันาตนตยัสสาธุกังนโมโอมากาติต,ะสะตะสะัสสาตัสสาวัตุตยัสปีนโมการับปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทววานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสภัททานโมการัตสาเตเชนะวิทิมหิหมมิเตชาวา สิบ,บทบส่วนมหาสมัยยสูตรเอวาม,มสุตังเอกังสมัมย,ยังพระวาสักเกสุวิหารติกปีละวัตถุสมิงมหาวันเนม,มหาตาพิกุสังเคนะสัตติงปัญจามาเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัศนหิเจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะส,สันนิปติตาหุนตีพระกวันตังทัศนายพิกุสังคัญจะอัตโกจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานางวังเอตัทธโหสีอายังโขพระขาว สักเกสุวิหารตีกปีละวัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาพิกูสังเคนะสัติงปัญจมตเตหิพิกูสเตหิสเพหิวะละหันเตหิทัศหิจลรุกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันิปฏิตาหุนติพะควันตังทัศนายาพิกูสังคัญจะ ยานุนะมายมปีเยนะพระควาเตนุปสรรกมยามะอุปสังกมิตวาพระควโตสันติเกปาเจกคาถาภาเสยามาติอัถโกตาเทวตาเสยถาปีนามะพลวาปุริสุสัมมัญชิตังวาพาหังภสษาเลยาภาษาลิตังวาพาหังสัมบินเชยะเอวามวะสสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระควโตปุระตปาตูละหังสส อต,อตาโขตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัฏฐังสูเอกมันตังติตาโขอเอกาเทวตาภะควโตวสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวนาสหมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมะสมยังทักกิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อัตโคอปาราเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตัตตะราพิขบูสมาธหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถิวะเนตานิคาหิตวาอินทริยานิลักขันติปันธิตาติอัตโคอัปาราเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเจตวาขีลังเจตตวาปรีฆังอินทขีลังโอหัจจามะเมชาเตจลรันติสุทธาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อักโกอัปปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรนังคตาสีนเตขมิสันตีอปายะภูมิปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเลสันตีตีอักโกภควาภิขูอามันเตสีเยปูเยนะพิขเวทสสุโลกธาตูสูเทวตาสันิปติตาหุนตีตถาคตังทัศนายะภิขูสังคันจายเยปิเตพิขเว,ขวอหีสูงอติตามัทธานังรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิพระควันตานางเอตตาปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยถาปีมมยหังเอตระหีเยปิเตพิขเวพระวิสันติอนาคตมัทนานัรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระควันตานางเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาพระวิสันติเสยยถาปีมมยหังเอตระหีอาจิกิสมีพิขเวเทวกายานางนามานิกิตตยิสมิพิขเวเทวกายานางนามานิเทศิสมิพิขเวเทวกายานาง นามานิตังสุนาถาสาธุกังมะนาสิกโรถาภาสิสมิตีเอวัมพันเตติโกเตพิกูภะควโตปัจจัตโสสุงภะควาเอตตะทโวจะสิโลกัมนุตกัสามิยถาภูมิตาทศิตาเยสิตาคิลิคะพลังไปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสลีนาโรมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสนมะนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวะนนกาปิละวัฒเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชาณถาภิกขโวเตจะอาตปะมักกะลุงสุตะวพุทธศาสสานังเตสัมปาตุโรหุยานังอมานุสานนทศนังอเปเกสตามัทคุงสหัสังอัฏฐสตาลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานมัมทสูงอเปเกนันตามัทคุงทิสาสภาพุตาอหุงตันจาสพังอภิญญายะววากิตวานะจกคุมาแตตโตอมันตยิสถาสาวเกสสเสนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสมิคิลาหีอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวยาขาภูมากาปิละวัตถวาอิทธิมันโตชุตติมันตวนนาวันตยัสัจสิโนโมทมานาอภิกามงพิขูนางสมิติงว่านางฉาสหัสสาหิเมาวตายขานานตตาวันนิโนอิทธิมันโตชุตติมันตวนนาวันตยะสัสิโนโมทมานาอภิกามงพิขูนางสมิติงว่านาง สตาคิลาติสหัสายขานานตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตสโนโมทมานาอภิการมมพิกูนางสมิติงว่านางอิเจเตสรัสสหัสายขานานตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตสิโนโมทมานาอภิกรรมมูพิกูนางสมิติงว่านางเวศามิตาปัญจสตาายขานานตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตสิโนโมทามนาอภิการมมูพิกูนางสมิติงว่านาง กุมพิโลราชาคหิโกเวปุลรสานิเวสนางพิญโยนางสตาสหัส,สังยักานางไปยี่ลูกปลาสติกุมพิโลราชาคหิโกโสปาคาสมิตติงว่านางปุริมันจัตทิสังราชาทตาละโทภาษาสติคันทพานางอธิปฏิมหาราชายสัตสีโซปุตตาปีตัสสะพาหวลทนามามหาพลายิทิมันโตชุติมันโตวันนวันตยสัตสีโนโมทมานาอภิกร,รมุงพิขูนางสมิติงว่านางทักขินันจัตทิสังราชาวิรุณ โหตปัสสาสติกุมพันธนานังอธิปฏิมหาราชายสัตซิโสปุตตาปีตัสสะพหะวุลทนามามหาพลาอิทิมันตชุติมันตวันนาวันโตยสัตสิโนโมทมานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวานังปัจฉิมันจัติสังราชาวิลูปะโกปัสสาสตินาคางอธิปฏิมหาราชายสัตซิโสปุตตาปีตัสสะพหะวุลทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันตวันนาวันโตยสัตสิโน โมมานาอภิการมุงพิดผูนางสมิติงว่านางอุตรัญจัตที่งราชากุเวโลตัปภาษาสติยะขานางอธิปฏิมหาราชายาัสสัสิโสปุตตาปิตัสสาพระหโูนทนานามามหาพลายที่มันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสัสิโนโมธมานาอภิการมุงผิกขูนางสมิติงว่านางปุริมาที่สังทัตตะร,รัโถท,ทักคินีน้วิลูหะโกปัฉิเมน้วิลูปะโคกุเวโลอุตรังที่สัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโลทิสาทัทรมานาอัตถังสุวเณีกปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทาาอากูวันจะนิกาสถามายากุเตนทูเวเตนทูวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามเสตโตจะกกินุมันทุนีมันทุจัปปนาโโอปปมยูจะเทวสุตจะมาตลิจิตตสโนจักขันทภูนโรราชาชชนสโพอากูปัญจสิโคเจวะติมพลูสุริยะวัจสาเอ เตจันเยจราชาโนคันทภาสหราชุภีโมธามนาอภิกามมูพิขูนางสมิติงวานางอัถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากรรมพระรัศตราอาคูปายาคาสหายาติภียามุนาทตรัฐาจาอาคูนาคายัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวานางเยนาคาราเชสหัสหารันติทิพาธิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนมัจจปตาจิตตลาสุปนาอิติเตสนามัง อภยันตธานาคขาราชานามาสีสุปนันนตเขมามากาสิพุโทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสรารนมกังสูพุธทธังชิตาวัชิราหัตเธนะสมุททางอสุราสิตาภาตาโรวาสาวัสเตออิทิมันโตยัสัตสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวขสาเวปจิตติสุจิตติจาระหาลาโทนมมจีสหสตัญจาผลิตุตานังสัพเพเวโรจานามากาสันในหิตวาพลินเสีนางลาหูพัทธมูปาขมุง สมยโยธานีพัฒนเตภิกขูนางสมิติงวะนางอาปูจเทวาปัทวีจเตโชวายโยตถาขมงุงวาลุณาวาลุณาเทวาโสโมจายัสสะสหเมตตากรุณากายกาอากุเทวายัสสิโนทัศเ,เตทัศธากายาสาพีนานาตตะวานิโนอิทิมันตชุติมันตูว,วันนาวันตยัสสิโนโมทามานาอภิกามงุงภิกขูนางสมิติงวะนางเวนทูจเตวาสหาริจอาสมาจัทเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคกิตา สุริยสูปนิสาธิวาสุริยามาคูปุรักิตา,กาตานักขันนิปุรักิตาวาคูมมนทวลาหากาวัสูนางวัสโบเศธโศสโกุปาคาปุรินท,ท,ทัทวทศีตีทศทากายาสัพเพนานาตะวานินโนอิทิมันโตชุติมันโตววานาวันตยาสาัสัตสิโนโมทา,มานาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวานางังอัฐาคูสหภูเทวาเชาลามาคิสิขาลิวาอริทกาจาโรชาจา่าอุมาปุพานิพาสีนโน วัลูนาสหธรรมจาจะอจุตตาจะอเนจกาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูว,สวนนัสวเนสิโนทัสเต,เตทัศทากายาสภพนานัตตะวนิโนอิทิมันตชุติมันตูว,วันนาวันตยสัสัตสิโนโมทามนาอภิกามุงพิกขูนังสมิติงวะนางสมานามาหาสมานา, e oh า,ามนุสสามนุสุตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัถาคูหาลโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายัสัตสิโน ทศเสตทศสทากยาสัพเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสัศีโนโมทมานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวานางสุกากรุมหาอรลุณาอาคูเวฆาณสาสหโอทาตครหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหาลัคชามิสกาจจยัสัสีโนฐานยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทศเตทศสทากยาสัพเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสัสีโน โมทมานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงวานางเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจจยะสัตสีโนสัมพิตกาลามาเศรษฐาชุตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฐากูปะรนิมิตาทัศเสตทัศธากายาสเพนานตาวานิโนอิทิมันโตชุติมตัววันนาวันตยศสัตสีโนโมทานาอภิการมุมพิขูนางสมิติงวานางสัตเถเตเทวานิกายาสเพนานตาวานิโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทิสาสหะ ปวุทธาชาติมักขีาังโอคตินนามนาสวังท่ขีมโมคะตรังนาคังจันทวังอัสิตาติตังสุผลมาประมะตัตโตจัปปุตาอิธิมตัตโตสหะ สันนางกุมาโรติดโสจัาโสปาคาสมิติงวะนางสหัสพรมโรกานางมหาพรหมพิติทติอุปปันโนชุติมันตวพิสมากายโยยัสสิโสทศเสถาอิสราอาคูปัญเจกวะสวัตติโนเตสัญจามัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมเกมาราศเสนาอภิกามิปัสการหัสัมันที่ยังเอถาคันหัตถาพันธาาราเคนาพันธะมัตุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุนจิตาโกจินัง อิติตัฐามหาเีโนกันหาสีนางอเปสยีปานินาตระมาหัจจะสลังกตวานาเพระวังยัถาปวุสโกมีโคธนายันโตสวิชุโกตถาสูปจุทธาวติสังกุทโออสยังวเสตันจัสพังอภิญญายะววะกิตวานาจักขุมาตตัวอมันเตยิสถทาสาวเกศาสนีรเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิขโวเตจอาตตาปรมกหลงสุตวาพุทธศาสนางวีตาลาเกหิปการมุงเนสังโรมปีอินชยุง สเปวิชตตาสังฆามาพยาติตายสัตสินโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตเชนเนสุตาติสิบเอ็ดบทสวดมังครสุดตังอเสวนาจพารานังปันทิตานันจเสวนาปูชาจาปูชยยานังเอตามังครมุตตมังปฏิรูป,ประเทสาวโสจกปุเพจักกตาปุญญาตาอัตตาสมมาปณิทิจัเอตามังครมุตตมังพาหุสัจจันจสิปัญจาวินโยกจกสุสิกิโตสุภาษิตาจยาวาใจเอตามังครมุตตมัง มาตาปิตูอุปัฏฐานังปุตตาธารัสสะสังฆะโหอนาคุราจกรรมมัตตาเอตามังคลามุตตะมังทานันจัรธมจริยาจัยาตกานันจัสังฆะโหอนาวชานิกรรมานิเอตามังคลามุตตะมังอลติวิลติปาปามัชปานาจัสัญญโมอัปปมาโทจะธรรมีสสเอตมังคลามุตตะมังคารโวจันิวาโตจัสันตุถีจักกตัญุตากาเรณะธรรมสาวนังเอตามังคลมุตตะมัง ขันติจัสวัจจสตาสมานานันจทัศนังการีนะธรรมสากจฉายอตาิตามังคลมุตตะมังตโปจจจภมจริยัญจาริยสัจจานาทัทสนานิพานาสัจจิกริยาจา่ยอิตามังคลมุตตะมังพุทธะสาโลกธรรมีหิจิตตังยสานกรรมปติอสุการวิรชังเขมังอตมังคลมุตตะมังอตาทิสานิกัตตวานะสพัพพรรมะปาราชิตาสัพพัฒโสถิงขจฉติตันเตสังมังคลมุตตะมันติ สิบสองบทสวดรัตนปาริสยังกินจีวิตตังอิทาวางหูลังวาสักเคสุวายังรัตนัางปณีตังนาโนสัมังอัจจิตถาคเตนะอิธรมปีผู้เทรัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตูขยังวิราคังอมตังปณีตังยัตัะคาสกยามุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมนะสมัติกินจีอิธรมปีธรรมีรัตนัางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตู ยาพุทธเศถโปริวันนยีสุจริงสมาทิมานันตลิกัญญมาโหสมาทินาเตนะสมุนวิจติอิทัมปีทามีรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตูเยปุคละอัฏฐสตังปัสสะถาจัตตารีเอตานิยุคานิโหติเตทกขินยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิทํมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตู เยสุปยุตตามนัสสทันเห็นานิกามินโนโคตมัสสะสนัมเตปฏิปตาอมตังวิไคหารัถามุธานิพุติงพุญชมานาอิธรรมปีสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขีนางปุลานางนาวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายติเกผวัสมิงเตขีนาพิชาอวิลุณหิชนทานิพันติทีลายถายัมปฏิโปอิธรรมปีสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุ 13บทสวดธรรมบทสหัสวัคอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจาย,ยังอิตราปชาอัตตาทันตาสาปูสัสานิจังสัญญาตาจาริโนในวะเทโวนคันทพโพนามารสหพรมุนาชิตังอัปชิตังกับยีลาตถารูปัสชันตุโน สิบห้าบทสวดเกียรติบูตสูตรภาสิตามิทังเตนะพระควตาชนะตาปัสตาอรหัตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตตุมเหมาอนุสเวนะมาปรามปรายมาอิติกิรายามาปิตากสัมปทานีนะมาตากาหิตุมานยยาคาหินะมาอาการปาริวิตกนะมาทิถทินิชานขันติยามาพระพะรูป,ปตายะมาสัมนโนโนขารุยธาตุมเหมหิอัตนาวาชานยาถาอิเมธามาอากุสรา อิเมธมาสวัชชาอิเมธมาวินยูขระหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาอหิตายาทุขายาสังวัตติอัฏาตุเมเหปะชาเหยียธายาธาตุมเหอัตนาวาชนยยธาอิเมธมากุสลาอิเมธมาอนวัชาาอิเมธมาวินยูปัสสาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาหิตายาสุขายสังวัตติอัฏาตุเมเหอุปปัตชาวิหาเรยาธาตีสิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตตมัปปมายุงเช รูปนิตัสสานสันติตานาเอตังพยังมมรณเปิฆมาโนปุญญานิกย,ยิราถาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตามป,ปะมายางชลูปนิตัสายตสันติตานาเอตังพยังมมรณเปิฆมาโนโลกามิสังไปเฉหิสันติเปโข โยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุทัจเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายาโหติยังชีวามาโนปกโรติปุญญะธโมหเวรคติธรรมจาริงธโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธเมสุจินเนนทุกขติขจันติธรรมจารีสัพเพสังคารานิจติยธถาปัญญายาปสติอัถนิพินทติทุเขเอสัมโควิสุทธิยาสัพเพสังคาราทุกขาติยะถาปัญญายปสติอัถนิพินทติทุเขเอสัมโควิสุทธิยา สเพธมานตตาติยธา,ยายปัญญายาปสติอธานาพินทติทุเขเอสมมคโควิสุทธิยา 16. บทสวดอปันนักาชาดกอปันนักฐา,านาเมเกทุติยังอาหุตก,กิกาเอตาธัญญายะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกางพระหงเวสารนางยันติปภัตานิวนานิจจาอารามลรุขัดเจตยานิมนุษสาพยตัตติชา เนตังโขสารนังเขมังเนตังสารนมุตตะมังเนตังสารนมาคามาสพัทุขขาปมุจจติโยจ่พุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสารนังคาโตจ่าตาลีอริยสัจจานิสัมมปัญญาปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทางทุกขสัจจะติกมังอริยญาณจ่อัฏฐากิการทุกขูปสัมมคามินางเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารนมุตตะมังเอตังสารนมาคามาสพพทุขขาปมุจจติ สิเกบทสวดพระเทกรัตคาถาอติตังนานวาวะคะเมยยะนปติตังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทติตังปะฮีนันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจโยธรรมตถาตถาวิปัสติอสังหิรังอสังกูปังตัง วิทามานุพลูหาเยก็บุคคลได้เห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนง่ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ปลูกโลงเถิดอ,อาเชวากิจจมาตับปังโกชัญญามารณงสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันปรุง่ง นางหินโนสังครันตีน,นะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงกับโหรัตามตันทิตังตังเวัาเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคราั้นกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งจเจริญด้วยประการชะนี้แล18บบทสวด พินหาปัจเจเวคณะปาถาชราธรรมมมหิราังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมมหิพยาธิอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมมหิมรณะอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สพเพหิเมปีเกหิมนาเปหินานาาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องลดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กมะจักกุมเหกมะทายาทากามะโยนิกามะพันธุกมะปฏิสร,รณนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศยัยยังกามังกริษามิกลยานางวาปาปะกังวาตัสาทายาทาพระวิามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหเฮอปินหังปัจเจเวกิจตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน 19เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุขขปปตตาจนิดทุขขาพยาปตตาจนิดพยาสโสกปตตาจนิสโสกาหตุตูสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามเหหิสัมพตังปุญญาสัมปทางสเพเทวานุโมทันตุสภพพสัมปติสิทธิยาทานังท่ทันตุสัพพทยายาสีลังลักขันตุสภธา ภาวนาพิลตาหุ่นตูขัจฉันตูเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัปต,ตาปัจเจกาน,นจะายยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธมิตรสพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทนาคาถาหันธรรมยังปฏิทนาคาถาโยพนามเสย,ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมธานีนะพวันตุปูชิตาสุถิงกรุนเตทวิหารมันทะเลเทลาจะมัชฉานาวกาจะพิกขโวสารามิกาธนาปฏติอุปาสกาามาจะเทสานิามาจะอิสาราสปานภูตตาสุขิตาผวันตุเตชาลาผู้ชายเยปีจาน ถสัมภวาสังเสทชาตาอัถโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปีทุกขสะกรุณตุสังขยางถาตุจิลังสตังธรมโมธรรมัทราจะปุคลาสังโคโหตุสมะโควะอัธยัจจหิตายัจจะอัมหิลขตุสัทธรมโอสเพปีธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเออริยปเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิธนคาถาหันธรรมยางปฏิธนัคาถาโยภนามเส ปุญญสิทธานิกัตตาสญาณานญญานิกัตานิเมเตสัญจ่าพะคิโนโหตุสัตตานันตาปะมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐามีจาปยาทิฏฐาวาอันเยมัชตะเวลิโนสัตติธันตะธันติโลกัสมิงเตภูมาจัตุโยนิกาปัญเจกะจตุโวกาลาสังสารันตาพระวาพระเวยาตังเยปฏิทานามีอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปะฌานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มายาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสะเพสัตตาสธาหนตุอาเวลาสุขชีวิโนเขมปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิจตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง แลมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ของเทศทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาทานบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด แลจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสันเหล่านั้นจงสําเร็จทืนด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระตนะาไตายด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้ เมือ่อนุโมทนาแล้วปรดอนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวพร้อมวัตถุมงคลพระกลิ่งภัรีพินาศโดยมุลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3สิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริแลรคมมงคลในพระคถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทิน